เรื่องย่อละคร ห้องหุ่น เดช สัตยาภา รักในการปั้นหุ่นมาก และสามารถปั้นหุ่นได้เหมือนคนจริงๆ แต่เหมือนมีอาถรรพ์ เพราะเมื่อเขาปั้นหุ่นใคร คนที่เป็นแบบก็ต้องตายทุกคน ทำให้เดชหยุดปั้นหุ่น แต่รวบรวมหุ่นทั้งหมดที่ปั้นไว้ เช่นหุ่นเจ้าคุณ หุ่นชาวนา หุ่นเด็ก หุ่นนางรำ หุ่นนักดาบ หุ่นนางพยาบาล และหุ่นนักยิงธนู ไว้ในห้องหุ่นที่บ้าน ถึงแม้ว่าอารีจะพยายามขอร้องให้เดชปั้นหุ่นอีก แต่เดชก็ไม่ยอมทำ เดชมีลูกกับอารีสองคน คืออมราและออส ส่วนพรรณราย ลูกสาวคนโต เกิดจากพิไลเมียเก่าที่เลิกรากันไป เพราะพิไลทนความลำบากไม่ได้ จึงแอบไปมีชู้ ไม่มีใครรู้ว่าพรรณรายไม่ใช่ลูกของอารี นอกจากอารีและเดชเท่านั้น เดชและอมรามักใช้เวลาส่วนใหญ่พูดคุยกันอยู่ในห้องหุ่น เดชและอมรารักหุ่นมาก ส่วนออสไม่ค่อยใส่ใจหุ่นเหมือนพี่สาว เพราะยังเด็กชอบที่จะวิ่งเล่นมากกว่า สำหรับพรรณรายนั้นไม่สนใจหุ่นในบ้านเลย แถมยังไม่ชอบให้มีหุ่นอยู่ในบ้านอีกด้วย เวลาผ่านไป เมื่อพรรณรายและอมราโตขึ้น พรรณรายกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจเหมือนพิไลไม่มีผิด ตรงข้ามกับอมราที่อ่อนโยนและยอมพี่สาวเสมอ อมราเข้ามหาวิทยาลัยได้ ในขณะที่พรรณรายไม่ติดอะไรสักอย่าง จึงต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน ที่มหาวิทยาลัย อมราได้พบกับสันติ เป็นรุ่นพี่ที่ถูกอัธยาศัยกันมาก ตอนแรกพรรณรายก็ปิ๊งสันติ แต่พอรู้ว่าสันติจน พรรณรายเลยหันไปสนใจอาทร ลูกของดำเกิง กับบุญเรือน เพื่อนบ้านที่สนิทมากแทน ทั้งที่อาทรเองก็แอบชอบอมรา แต่เมื่อรู้ว่าอมรากับสันติชอบพอกัน อาทรเลือกที่จะเอาใจช่วยอมราอยู่ห่างๆ สันติยิ่งสนิทกับอมรามากขึ้น เมื่อต้องทำโครงการประกวดปั้นหุ่นของมหาวิทยาลัย โดยมีเดชมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา แต่อมรากลับโดนจุ๊บที่แอบหลงรักสันติกลั่นแกล้ง แต่จุ๊บเองก็โดนหุ่นเล่นงานเอาหลายครั้ง จนจุ๊บเริ่มสงสัยว่าหุ่นในห้องหุ่นจะมีชีวิตจริงๆ จุ๊บบอกสันติ แต่สันติไม่เชื่อ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขโมยขึ้นบ้านของเดช พวกขโมยโดนจับได้ และยืนยันว่าพวกมันโดนหุ่นหลอก สันติเริ่มสงสัย แต่ก็หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ จุ๊บพยายามกันสันติให้ห่างอมรา โดยหาว่าอมราเป็นพวกเล่นมนต์ดำไสยศาสตร์ แต่สันติไม่เชื่อ ด้านพิไลชีวิตตกอับ จึงตัดสินใจกลับมาหาเดช เดชไม่เล่นด้วย พิไลจึงเข้าทางอารี ด้วยความสงสาร อารีจึงยอมให้พิไลเข้ามาอยู่ในบ้านในฐานะเพื่อนเก่า มอบหมายให้ดูแลบ้าน พิไลหาทางยั่วยวนเดช และจะบอกความจริงกับพรรณรายว่าตัวเองเป็นแม่ แต่กลับโดนพรรณรายเล่นงานอย่างหนัก รวมทั้งหุ่นก็ออกมาเล่นงานพิไล จนพิไลแทบอยู่ไม่ได้ ประจวบกับเทิดมารีดไถเงินพิไลอีก เทิดให้สร้อยพระพิไลไว้ ทำให้พิไลรอดตัวจากการถูกหุ่นเล่นงานไปได้ อารีรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายแต่ไม่ยอมบอกใคร อารีขอร้องให้เดชปั้นหุ่นตัวเอง เดชทนรบเร้าไม่ไหว จึงลงมือปั้นหุ่นอีกครั้ง พิไลอาศัยช่วงที่อารีไม่อยู่ วางยานอนหลับเดช แล้วจัดฉากให้อารีกลับมาเห็นว่าตัวเองมีอะไรกับเดช อารีถึงกับช็อกจนเสียชีวิต ในวันที่หุ่นอารีเสร็จพอดี พรรณรายเกลียดพิไลจับใจ หาทางแกล้งพิไลอย่างหนัก แต่อมรากลับวางเฉยและได้กำลังใจจากสันติ ถึงแม้จะโดนจุ๊บคอยกันท่า แต่อาทรก็คอยมากันจุ๊บไว้ให้ พิไลพยายามเข้ามามีบทบาทในบ้าน เดชเองตั้งแต่อารีตายก็เอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องหุ่น และลงมือปั้นหุ่นตัวเองเพื่อจะให้อยู่คู่กับหุ่นอารี ทำให้พิไลมีโอกาสกลั่นแกล้งอมรากับออส แต่พรรณรายก็มาช่วยน้องไว้ อมราและออสรวมทั้งคนในบ้านอื่นๆนอกจากเดช พากันแปลกใจที่พิไลจะดีและยอมกับพรรณรายคนเดียว ทั้งๆที่อมราและออสมีนิสัยดีกว่าพรรณรายมาก ทั้งสองอ่อนน้อมไม่เคยแสดงกริยารังเกียจพิไล แต่พิไลก็จะแสดงอาการลำเอียงไปทางพรรณราย พิไลไม่ได้เล่นงานเหล่าลูกเลี้ยงตามลำพัง แต่ดึงเอาเทิดเข้ามาช่วยด้วย โดยวางแผนให้เทิดจับอมราไป แต่สันติก็มาช่วยอมราไว้ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของพิไล ด้านเทิดโดนหุ่นตามไปเล่นงานจนตาย พิไลไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะกำจัดอมราและออสให้พ้นทาง พิไลจึงพยายามเปิดทางให้พงษ์มาลวนลามอมรา แต่พงษ์กับผอบก็โดนฤทธิเดชหุ่นเล่นงานจนขวัญผวา พรรณรายแอบได้ยินพิไล พงษ์ ผอบ คุยกันจึงรู้แผนชั่วร้าย พรรณรายไปบอกเดช เดชจึงไล่พิไลออกจากบ้าน พิไลแค้นเดชจึงวางแผนกับผอบและพงษ์ทำให้เดชตาย แต่ใครๆก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ พรรณราย อมราและออสหมดที่พึ่ง พิไลทำตัวเป็นผู้ปกครองเด็กๆทันที แต่พรรณรายไม่ยอมและไม่ให้พิไลแตะต้องเงินเลย พิไลพยายามทำดีเท่าไหร่ พรรณรายก็ไม่สน พิไลเดือดร้อนจึงหาทางบอกความจริงพรรณราย แต่พรรณรายไม่เชื่อ กลับอาละวาดหนักขึ้น แถมพิไลก็โดนหุ่นเล่นงานอย่างหนักจนแทบถอดใจ พิไลกลุ้มมาก เลยไปกินเหล้าจนได้รู้จักกับประจักษ์ เพราะความเมาสองคนเลยมีอะไรกัน พิไลเล่าให้ประจักษ์ฟังเรื่องบ้านสัตยาภา ประจักษ์เป็นทนายความจึงช่วยวางแผนทำพินัยกรรมปลอม ว่าเดชยกสมบัติให้พิไลเป็นคนดูแล พรรณราย อมราและออสถึงกับพูดไม่ออกที่เห็นพินัยกรรม แต่ไม่มีใครเชื่อ ดำเกิงยื่นมือเข้ามาช่วยขอเวลาตรวจสอบ แต่ยังไม่ทันจะทำ ประจักษ์ก็โดนหุ่นเล่นงานเสียชีวิต ก่อนตาย ประจักษ์ยอมบอกความจริงทุกคนว่า ร่วมมือกับพิไลทำพินัยกรรมปลอม พรรณรายไล่พิไลออกจากบ้าน แต่พิไลไปเจอจดหมายที่เธอเขียนมาหาเดชและรูปถ่ายเก่าๆที่เดชยังเก็บไว้ พิไลเอาหลักฐานทั้งหมดมาให้พรรณราย พรรณรายถึงกับตะลึง เมื่อรู้ว่าพิไลเป็นแม่แท้ๆของตัวเอง พรรณรายจากที่อยู่ข้างอมราและออสเกลียดชังพิไลมาตลอด ก็กลับกลายมาเป็นฝ่ายพิไล พิไลกำชับพรรณรายไม่ให้บอกใครว่าพรรณรายไม่ใช่ลูกอารี ไม่เช่นนั้น สิทธิในการจับจ่ายใช้สอยเงินทองในบ้านจะต้องตกไปเป็นของอมราแทนที่จะเป็นของพรรณราย พรรณรายกับพิไลรวมหัวกันคิดไล่อมราและออสไป อยู่ห้องคนใช้ และบังคับให้อมราออกจากมหาวิทยาลัย แต่อมราไม่ยอม สันติมาช่วยขอร้องพรรณรายทำทีเป็นยอม แต่บีบบังคับอมราโดยใช้วิธีงดอาหาร งดค่าขนม และให้ทำงานก่อนไปมหาวิทยาลัย ถ้างานไม่เสร็จก็ไม่ต้องไป สันติรู้เรื่อง แนะนำให้อมรากับออสปรึกษาดำเกิง เพราะเป็นผู้พิพากษา ดำเกิงจึงใช้กฎหมายเรียกร้องสิทธิให้กับอมราและออส อมรากับออสจึงรอดพ้นการกลั่นแกล้งไปได้ แต่พรรณรายกลับเกลียดอมรามากขึ้น เพราะอาทรที่เคยดีด้วยกลับโกรธ และมาต่อว่าพรรณรายที่ทำกับอมรา อาทรยื่นคำขาด ถ้าพรรณรายทำตามคำสอนของพิไล เขาจะไม่คบกับพรรณรายอีก ทำให้พรรณรายคิดหนัก พิไลแอบได้ยิน รู้ว่าพรรณรายชอบอาทร ก็กลัวพรรณรายจะเปลี่ยนใจ เลยปรึกษากับพงษ์และผอบ วางแผนฆ่าอาทร แต่หุ่นกลับมาช่วยอาทรไว้ได้ และฆ่าผอบตาย พิไลคิดหนักที่จะต้องสู้กับหุ่น พงษ์แนะนำให้ไปหาหมอผี พิไลได้ยันจากหมอผีเวท แต่ต้องแลกกับตัวเอง พิไลเอายันมาปิดหน้าประตูห้องหุ่น ทำให้หุ่นโดนสะกด ไม่อาจออกมาช่วยอมราได้อีก พิไลให้พงหลอกอมราไปข่มขืน แต่สันติตามไปช่วยไว้ได้ทัน สันติกลัวอมราจะเป็นอันตราย แนะนำให้อมรากับออสออกไปอยู่ที่อื่น แต่อมราไม่เชื่อว่าพรรณรายจะใจร้ายกับตัวเอง อารีไปเข้าฝันพรรณรายให้นึกถึงความหลังที่สามคนพี่น้องรักกันมาก และความรักที่อารีมีต่อพรรณราย พรรณรายตกใจตื่นรู้สึกลังเล แต่ก็กลับมารู้ความจริงว่าที่แท้อาทรรักอมราไม่ใช่ตัวเอง ทำให้พรรณรายเกลียดอมรามากขึ้น สันติแปลกใจที่หุ่นเงียบสนิทไม่มาช่วยอมราเหมือนเคย สันติลอบเข้าไปในห้องหุ่นและเจอยันจึงดึงออก หุ่นออกมาเล่นงานพิไลรวมทั้งพรรณราย พิไลให้หมอผีเวทมาปราบหุ่น อมรารู้ความจริงจากสันติเรื่องหุ่น สองคนรีบพากันมาที่บ้าน อมราและสันติพยายามจะช่วยหุ่น แต่โดนพิไลกับพรรณรายกันไว้ หมอผีสะกดหุ่นไว้ได้ และใช้สายสิญจน์มัดหุ่นเอาไว้ พิไลแนะนำให้เอาหุ่นไปทำลายให้หมด เพื่อไม่ให้หุ่นกลับมาได้อีก อมราไม่ยอม แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ระหว่างที่ขนหุ่นขึ้นรถจะไปป่าช้า สันติลอบเข้ามาจะตัดสายสิญจน์ช่วยหุ่น แต่หมอผีเห็นก่อน จึงให้ลูกน้องจับตัวสันติซ้อมแล้วมัดไว้ หุ่นถูกนำไปที่ป่าช้า รอหมอผีมาทำลาย หัวขโมยแถววัดเห็นหุ่นน่าจะมีราคา เลยคิดขโมยไปขาย ตัดสายสิญจน์ออก เพราะเข้าใจว่าเชือกธรรมดา หุ่นอาละวาดเล่นงานหัวขโมยกระเจิง หมอผีมาถึงจะทำพิธี หุ่นทำเหมือนยังโดนอาคมอยู่ พอหมอผีเผลอ หุ่นเล่นงานหมอผีจนตาย ด้านพิไลและพรรณรายอยู่ที่บ้าน เปิดโอกาสให้พงษ์ข่มขืนอมรา อมราจวนเจียนจะเสียท่า แต่หุ่นมาช่วยอมราและฆ่าพงษ์ตาย พิไลตกใจที่หุ่นกลับมาได้ หุ่นต่างๆมาเล่นงานพิไล พิไลวิ่งหนีไปซ่อนในห้องหุ่น และโดนหุ่นเล่นงานจนตกบันไดคอหักตาย หุ่นจะเล่นงานพรรณราย แต่หุ่นอารีและเดชขอไว้ สอนพรรณรายให้กลับตัว และบอกความจริงทั้งหมดเรื่องความเลวของพิไล พรรณรายรู้ความจริง และเห็นความรักที่เดชกับอารีมีให้ ก็คิดได้ ก้มกราบเดชและอารีที่หูเบาทำผิดไป เดชกับอารีให้อภัย บ้านสัตยาภากลับมามีความสงบเหมือนเดิม เวลาผ่านไป อมรากับพรรณรายเรียนจบ สันติขออมราแต่งงาน พรรณรายก็จะแต่งงานกับอาทรเหมือนกัน ทั้งสี่คนเข้าไปขออนุญาตหุ่นเดชและอารีในห้องหุ่น ถึงเดชและอารีจะไม่โต้ตอบ แต่ทั้งสี่คนก็รู้ว่า เดชและอารีอนุญาตและมีความสุขมาก ทุกคนคิดว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นคงไปเกิดหมดแล้ว แต่เมื่อสี่คนออกไปจากห้องหุ่น หุ่นทั้งหมดกลับขยับตัวและต่างพากันมองตามไป ทำให้รู้ว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นนั้นยังไม่ไปไหน และพร้อมที่จะออกมาช่วยเหลือปกป้องสมาชิกทุกคนของสัตยาภาอีก ถ้าพวกเขาเดือดร้อน